มันก็ไม่แสบหรอกอ่ะดึง
เป็นแผล เป็นแผลตรงนี้เลย
เอาใส่เข้าไป
มันก็เสีย
ใส่เข้าไป ไหนเอาเอาเอาผัดผัดติชีตัวใหม่มาให้พี่หนุ่มเลยปะ
นั่นไง
ไม่มันจะมีตัวใหม่
เป็นไหม
เอาตัวใหม่แน่นอน
อันนี้
เออเอามา
เปิดไม่ได้ อุ้ยเจ็บแผล รู้ ทำไม่ทันไปโล
เอาออกดี
เอาไปกับพี่น้อง
เอาอันเดียวพอเออเอาให้พี่หนุ่มเอาปืนเอาปืนดันในตัวเขียว เออใส่นี่ไปก่อนก็ได้ อืม เอาพอ เอาปืนเอาปืนอ๋อมันจะโดนตายอีกเนี่ย
เออนั่นเห็นไหม
ใส่ไปเลย
จีอ่ะ เดี๋ยวกูจะมาเขียนใบผสมก่อน
อืม ไปดันไปเลย เอาไปอีก
จะมาเขียนใบผสมให้ละเอียดเลย
อีก อีกอ่าพอเอา ดึงปืนออกเอ้ยอย่าเพิ่งยิงดึงปืนออกดึงปืนออก
สมมติผสมเอง
เออ เอาวาง วางปืนทั้งนี้ วางเอาไว้ ไม่ต้องไม่ต้องดันในนั่นเข้าแล้วเออเราอันนี้เอาไว้เลย อันนี้เนาะเอา ทีนี้เอาหลอด นะเปิดอันนี้ออกก่อน เปิดอันนี้ อืม เปิดอันนี้ปุ๊บ
ตำบลบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์
อันนี้สมมติจะ เออเอาจิ้มกันไป
แม่วัวชื่อ
ให้มัน มิดเลยจิ้มกันไปให้มัน
อัมปีทำไมมัน
สุดน้ำอ่ะ
ทำไมมันใช้ไอ้นั่นเล็กแต่วะ
ให้มันสุดน้ำเลยอ่ะนับ นับหนึ่งถึงสามสิบในใจอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย ก็
ทำเป็นนับถึงหนึ่งสอง
ถึงถึงสามสิบเอาสมมติว่าสามสิบเลยเอาเอาออกมาปุ๊บ
อันนี้เหมือนเหมือนอะไรนะ
ออกปุ๊บจับ
เหมือนเหมือนเหมือนไส้
จับปืน เฮ้ยนี่นี่นี่ต้องจับอันนี้ต้อง ปืนนั้นวางไว้ก่อนปืนวางเอออันนี้เอามาใส่นี่อ๋อ จับวะเอานิ้วจับเนี่ย มือฝั่งนี้จับเออรองจับอย่างเงี้ย เออให้มันพ้นมันมีรูสอดเอาจับปืน จับปืนสอดออกไป ไปปืนเอา
มีนาวันที่สามสิบบ้าน
ไว้พอ อีกอีก
เอาเขียนแบบนี้
เอานี่จีอ่ะพออ่ะกรรไกรตัด
สมให้เงิน
อืม อ่ะตัดเออปืนเอาใส่ ใส่พลาสติกชีเข้าไป
มาแล้วกินไอติมไม่เอา
ใส่เข้าไปปืดใส่ไปเลยใส่ไป ใส่ไปใส่ไปอีกเอาล็อกดันไอ้นี่ขึ้น นี่ดันไอ้ตัวล็อกขึ้น
มันจะขาดแล้วทีนี้
เออเอาพอมันล็อก เอาปืดเข้าไปเอาไปล้วง ล้วงขี้ออกก่อนใช่ไหมอันสมมติใส่ถุงมือไว้แล้วใช่ไหมต้องใส่ถุงมือไว้อ่ะ ขาปืนมันต้องขาบดิปืนขาบเอาไว้เออไปล้วงก่อน ล้วงขี้ออกล้วงอะไรก็เอาสอดปืนเข้าไป สอดปืนสมมติว่าสอดปืนเขาจิ้มมันเลยใช่ไหมเออเอา
จะมีจะมีจะมี
เอา ล้วงขี้ออกล้วงขี้ออกให้หมดเอาดึงดึงดึงพัดอัดเอ่อ double sheet ออกเออเอาไปพอ
เบิ้ล
เอานี่เอามือล้วงเข้ามาใหม่อ่ะจับจับคอมันลูกล้วงล้วงจับกันไปปึ๊บ
หมอผสม รา ราคาผสมลูกเทียม
นี่จับตรงนี้เอาสอดเข้าไป สอดสอดเข้าไป สอด สอด เออสอดเข้าไปมันพ้นยัง
อันนี้พันห้าตัวละพันห้าเว้ย
นี่มันสุดแล้วมันเยอะไปเนี่ยประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ยตรงนี้
อืม ไม่เชื่อกูนะ
อ่ะถอยไปอีก
อายุ
อ่ะเอาพอเอายิงเลย
ตัวละสิบบาท
อืม ยิงค่อยๆยิงปืนอ่ะ
ปากกรัน
อืมแล้วก็เอาออกออกไปก็ไปบีบบีบจิ้มมันให้มันหยิบเออบีบปึ๊บเออ
สาม มาตามา
แค่นี้แหละ